วันนี้พามาชมบ้านตากอากาศของเรา2คนกับ1ตัวเนาะ เรา เต็นท์ด้านหลังเป็นเขาเรียกว่าบ้านพักตากอากาศส่วนตัวของเรานะคะเราใช้มาประมาณ4ปีกว่าแล้ว
4 ปีละ
ชื่อรุ่น
Reisa 6
Nordisk Reisa 6 นะคะก็คือจริงๆคือไซส์6คนแต่ว่า
ใช่ครับ
เราก็รู้สึกว่านอน2แล้วก็มีหมาน้อย1ตัวมันก็มีพื้นที่กว้างขวางเหลือเฟือให้เราใช้
ใช่ ก็ที่จริงในฟังก์ชันหลักๆของเต็นท์เองแล้วเนี่ยเขาก็จะมี
ห้องนอน
ห้องนอนใหญ่ ห
ห้อง้นอนเล็ก
องนอนเล็กฝั่งนี้ แล้วตรงกลางก็จะเป็นโถงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไว้แบบนั่งเล่นได้แต่ด้วยความเรานอน2คนเราก็ปรับเป็นห้องนอนใหญ่1ห้องแล้วก็เก็บห้องนอนเล็กออกเราก็จะได้โถงกลางที่ใหญ่ขึ้นเดี๋ยวพาไปชมข้างในไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช้งานจริงมันรกๆหน่อยนะ
ก็คืออันเนี้ยมันใช้เป็นบ้านตากอากาศได้จริงๆ
ใช่
มีทุกฟังก์ชันที่เราต้องการเลย
ใช่เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ครับ
Welcome <laughs>
ยินดีต้อนรับสู่บ้านของเรา
ใช่คือหน้าบ้านอันนี้จริงๆมันสามารถเป็นห้องนอนเล็กได้1ห้องนะคะถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็เก็บออกมาแล้วเกิดว่าสมมุติมีเพื่อนมาแล้วลืมเอาเสาเต็นท์มา เราก็สามารถแบ่งปันห้องให้เพื่อนนอนได้
ใช่
อันนี้เราก็เปิดแล้วก็ ตัว Reisa เนี่ยเขาจะมีพื้นกลางมาให้เราก็ใช้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นวางของอย่างเงี้ยสะอาดสะอาดได้เลยนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
อย่างวันนี้เราเอาเซตเล็กมาเราก็จะเอา ชุดครัวเล็กๆมาแล้วก็นั่งทำตรงนี้ได้ หรือว่าแบบคนรอกินกาแฟก็นั่งตรงนี้ได้ นั่งนี้ได้แล้วก็มีกรงหมาอันน้อยๆอันนึง แล้วก็บางทีเนี่ยเรามาหลายวันนะคะเราก็จะ มาทำงาน นอกสถานที่บ้างอะไรบ้างเงี้ยเราก็จะมีโต๊ะทำงานอยู่ข้างใน
ใช่
ก็ถ้ากางอยู่ใต้ร่มไม้ก็อยู่ได้ทั้งวัน
ใช่
สบายๆค่ะ
เชิญมาข้างในครับ พอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราต้องการให้มันระบายอากาศมากขึ้นเนี่ย ข้างๆเนี่ยสามารถ
เปิด
เปิดออกมาได้เป็นประตู4 บานเลย
ใช่ อย่างตอนนี้คือ แดดเข้าฝั่งนี้เนาะเราก็ปิดทึบไปก่อนนะคะแดดมันก็จะได้ไม่เข้ามาแล้วก็
ใช่
เปิดฝั่งนี้แทนหรือตอนหัวค่ำเนี่ยเราจะเปิดตัวทึบด้านนอกแล้วก็ปิดเฉพาะบุ้ง
อืม
ก็กันยุงตอนหัวค่ำอะไรได้สบายมากฝนตกอยู่ได้สบายๆนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็พื้นที่ใส่ของเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้พี่ปั้นชอบสุด
ตรงนี้คือเราใส่ของสามารถ organize ของได้เลยว่าตรงนี้เป็นไฟฉาย
กุญแจรถ
กุญแจรถ
เออ มีแบบไฟฉายคาดหัวเราจะได้แบบไม่ต้องวางของ
ใช่
หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมาย
คือการใช้งานของ Reisa 6 นี่คือดัดแปลง ให้ตรงความต้องการเราได้เยอะมาก
ใช่เปลี่ยนได้ทุกแบบเลย
ใช่
ประตู4บาน อย่างข้างในเนี้ยจริงๆก็แบ่งได้2ห้องนะคะก็คือ วางแผ่นรองนอนได้2อันห้องหนึ่งนี่ห้องหนึ่งแล้วเราก็จะมี ฉากกั้นถ้าเกิดว่าต้องการความเป็นส่วนตัวแต่อันนี้เราใช้2คนแล้วก็เปิดฉากกั้นแล้วก็เป็นห้องกว้างๆได้นะคะมี อย่างวันนี้แบบไม่ได้เอาอะไรมาเยอะก็ใช้ลังใส่ของวางอุปกรณ์แทน จริงๆก็จะมีโต๊ะเล็กๆข้างในนะคะ วาง โลชั่นระวางอะไรอย่างเงี้ยสบายๆได้โอเคก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เต็นท์ Nordisk Reisa 6 นะคะ น้ำหนักเต็นท์ไม่ได้มาก เก็บรักษาง่ายนะคะ แล้วก็ใช้งานได้แบบยาวนานจริงจัง หน้าร้อนนอนได้ หน้าหนาวนอนสบาย หน้าฝนยิ่งก็อยู่ได้สบายๆเลย เนาะเป็น ตัวเลือกเต็นท์ครอบครัวอีกเต็นท์หนึ่งที่น่าสนใจค่ะ Nordisk Reisa 6 ค่ะ
ครับ